สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวแม่นๆนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าที่เคยลงให้ในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานี่ลงให้ทั้งหมด 2 สูตร แต่ผลปรากฏว่ามันเข้าแค่สูตรเดียวนะครับ สูตรที่ 2 นี้หลุด ดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณในงวดใหม่นะครับว่าทั้ง 2 สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่ ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าในสูตรที่ 1 นะครับ มาดูตัวเลขในงวดใหม่นะครับ วิธีการคำนวณในสูตรที่ 1 หลักพันบวกร้อยบน 2 ครั้ง บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง 3 ครั้ง บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 นะครับ บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 2 ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ เอาหลักพันนะครับเลข 4 บวกหลักร้อยบน 2 ครั้ง 5 บวก 5 ก็ได้ 10 บวก 10 ล่างเลข 8 บวกหน่วยล่าง 3 ครั้ง 3 9 27 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 เลข 9 บวกหลักร้อยท้ายเอาร้อยหน้านะครับร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 9 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 เลข 5 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 7 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 เลข 6 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 2 เลข 4 เท่ากับ 4 บวก 10 ก็ได้ 14 14 บวก 8 ได้ 22 22 บวก 7 ได้ 29 29 เป็น 49 49 บวก 9 ได้ 58 58 บวก 9 ได้ 67 67 บวก 5 นะครับ 72 72 บวก 7 79 79 มาบวกอีก 10 ก็เป็น 89 ดังนั้นวิ่งล่างงวดใหม่สูตรเก่าได้เลข 9 นะครับ สูตรหน้าเดี๋ยวผมเขียนมาไว้ทางนี้แล้วกันนะครับ ได้เลข 9 ในสูตรที่ 1 ส่วนสูตรที่ 2 นะครับที่หลุดไปแต่ก็ลองคำนวณดูนะเผื่อมันอาจจะกลับมาเข้าต่อนะหลักพันบวกกัน 2 ครั้ง 4 บวก 4 ได้ 8 บวกหลักร้อยบนเลข 5 บวกหลัก 10 บนเลข 0 บวกหน่วยบน 3 ครั้ง 3 3 ได้ 9 บวกหลัก 10 ล่างเลข 8 บวกหลักร้อยร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 9 บวก 10 หน้าครั้งที่ 2 เลข 7 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 เลข 5 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 เลข 8 บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่ 2 เลข 7 บวก 6 คงที่ 8บวก5ได้13 13มาบวก9ได้22 22บวก8ได้30 30บวก9ได้39 39บวกอีก7 46 46มาบวกอีก5 51 51บวก8 59 59มาบวกอีก7 66 66มาบวกอีก6 72ได้เลข2ดังนั้นในงวดใหม่นะครับ สูตรเก่ากับสูตรใหม่ สูตรที่ยังเข้าก็คือสูตรที่1ส่วนสูตรที่หลุดไปในงวดก่อนก็คือเลข2นะครับแต่ไม่รู้ในงวดใหม่นี้จะ กลับมาเข้าต่อหรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะครับ สูตรแรกสถิติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เข้ามา12งวดแล้วนะครับสำหรับสูตรที่1นะครับ สูตรที่2หลุดไป1งวดนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ9กับ2จะมาหรือเปล่า ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวค่อยทยอยลงให้นะครับ 2-3 วันก่อนก็ติดธุระเรื่องงานนะครับก็เลยไม่ ได้มาลงสูตรให้เลยนะครับ แนวทางงวดใหม่ในวันที่ 16 กรกฎาคมก็มีหลายสูตรนะครับที่น่าสนใจเนี่ยก็ เตรียมมาไว้อีกหลายสูตรเนาะค่อยๆทยอยลงให้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ